อิหร่านบอกกูไม่ได้ทำอาวุธนิวเคลียร์และกูยินดีให้สัตยาบันรับรองว่าจะมาใช้ในเรื่องโรงไฟฟ้าหรือสันติเหลือ4 วันจะเซ็นสัญญากันปรากฏว่าไอ้ทรัมป์บอกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วกูต้องถล่มอิหร่านก็บอกเฮ้ยอะไรของมึงวะก็มึงคุยกับกูกันแล้วว่าอีก4 วันจะเซ็นสัญญากันยังไม่ทันไรเลยอิสราเอลแม่งส่งเครื่องบินมาถล่มเลย200 กว่าลำอิหร่านมันไม่ใช่เสือที่ไม่มีเขี้ยวเล็บอิหร่านเป็นหนึ่งในประเทศไม่กี่ประเทศร่วมกับจีนรัสเซียและเกาหลีเหนือที่ผลิตขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่เรียกกันว่าไฮเปอร์โซนิกท่านโคเมนีซึ่งเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณของอิหร่านก็ประกาศชัดเจนว่าเราจะเอาคืนแล้วนะ7 วันให้หลังอิหร่านแม่งถล่มอิสราเอลราบพนาศูนย์อิสราเอลแม่งต้องเร่งเฮ้ยอเมริกาเอาสักทีอเมริกาเอาสักทีลากไอ้ทรัมป์เข้ามาก็ว่าเดี๋ยวกูจะถล่มให้ก็เลยตัดสินใจส่งเครื่องบิน B2 ทิ้งระเบิดระยะไกล4 จุดท่านผู้ชมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแม่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอิหร่านไม่เดือดร้อนอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวยูเรเนียมอิหร่านมันซ่อนไว้ในภูเขาพอมันทิ้งเสร็จมันประกาศว่าประสบผลสำเร็จมากมันบอกแล้วจากนี้ไปก็อะไรมาคุยกันเรื่องสันติภาพกันละอิหร่านมันถามบอกมึงจะคุยสันติภาพเรื่องนิวเคลียร์เนี่ยก็มึงถล่มกูไปแล้วตอนนี้กลายเป็นไอ้เนทันยาฮูแม่งกินไม่ได้นอนไม่หลับอิหร่านบอกว่ามันกำลังจะขุดทีเด็ดในคลังแสงมันนี่มันเจอแค่ฟาต้าวันนะอิสราเอลแม่งแทบล่มสลายและมันเตรียมของขวัญจากคลังอาวุธมันเพื่อไปถล่มอิสราเอล